ผม ลงให้กัน
ทำไมเปิดไมค์กี่คนเนี่ย
แทงเลยแทงให้
ใครเปิดไมค์อ่ะ
เอามีหน้านะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นมีหน้าให้นะครับผม ผมเนี่ย
แล้วใครฟาร์มอ่ะ
พี่โก้ จริง <laughs> เมื่อกี้โอ้โหโดนเยอะมาก
คน คนโหดคนโหดตรงนี้แหละ
ลาวิลฟาร์มเหรอครับ
เขาเขียนส่งมาด้วยนะว่าไอ้นี่ไก่เดินได้เขาเขียนมา
อ่าใช่
มันขึ้น
ขอมีช็อต
สวนซะเรียบร้อยเลย
ขอมีช็อตตอนมันพิมพ์ด้วยนะ เอาแบบรอสวน
ไก่เดินได้เป็น
กลาง ที่มันตัวละยืนกลาง
ไม่รู้อะ
เลนกลาง
ใครเขาดูอะไรครับเนี่ย
วิกเตอร์ป่ะเฮ้ย วิกเตอร์มอร์ทอนไม่รู้อ่ะกูเคยเจอแล้วทีมอย่างเงี้ย
ใครจะยืนกลางวะเนี่ย งาม
ครับผม
สวัสดีครับผมเต้เอฟ
เพื่อน เอาเทวเทว
สวยจัดเลยนะไอ้เต้ ไม่แน่หรอกเพื่อน
ตาย
ไฮเตะมัน
ฉัน รู้แล้วว่าตอนคืนมันไม่มีกิน
ที่
เอ๊ะยับเลย
เบาเบาเบา
ใครพิมพ์เปิดลำโพงทีได้ฟังกับเพื่อน อ้าว
สุดยอด
ตายวะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแล้ว เฮ้ยมันลงมาซิวซิวซิว
สิบสามวิ 13 วิมีอันติ
พอแล้ว สวย
ช่วยด้วย เหี้ยโอ้ย
เออ
ไม่ได้กาแฟนี่ไง
ยังไม่มา
ไปด้วย
ยังไม่มาเลย
นี่นะ
พี่ยืนไว้ก่อนนะครับ
มาแล้วมั้ง
อันนี้จะไม่ตาย งำงำ
ไม่ได้โดดได้ไว้ สวัสดีครับ
ไปยังจะกลับแล้ว
พอได้ป่ะเจ
ไหนกัน เรายังไม่
ยังไม่ยัง
ดิ
เดี๋ยวเล่าก่อนเดี๋ยวเล่าก่อน เล่า
ใช่ไหมมีบาทไม่มีบาท เที่ยวแค่นี้ก็ไม่มีตังค์เลยอ๋อมีตังค์ วันที่มันมามีตังค์นั่นน่ะ
ฟาร์มมาฟาร์มมา
รำลงไปนะ
ได้เห็นได้ แล้วมันล็อกให้ว่ะ ไปฟาร์มให้แล้วไปอันตีพร้อมแล้ว
กลับตอนไหน กลับตอนไหนพี่โก้ กลับก่อนนะ
โอ้โห
สวย
โอ้ยต้องไปด้วย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เตะช่วยหน่อย
ช้าจะ ไปชาร์จหนูอยู่ไหน
กลางหน่อยจ้า
กวางตรงกลางด้วยนะคะ
วิกเตอร์มันลงมาแทน
ช่วยด้วย อุ้ยเกือบตายอะค่ะ โชคดีอีกนิดเดียวเองอะ
ล่างเยอะมากเลยตอนนี้ เฮ้ยมันจะเอามังกรเหรอ เฮ้ยที่ไหนละ
ก่อนมีอยู่2,000เนาะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนขอแดงก่อน
ไม่เคยเห็น ต้องเรียนอยู่ครับ
ลองมันร้องลองมันร้อง
เป็น
เอาแล้วป่ะพี่เนี่ยลาวิวอ่ะ
ทางเป็นนะ
โอ้โอ้
โดนล็อกว่ะ
น้ำท่วมเหรอเออ
ช่วยด้วย
สวย
ในรอบ10 ปี อ่ะ
พอเทลนะ ไปซาต้าซาต้า
ไม่มีที่ระบายน้ำ
เฮ้ยถอยเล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 ยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยซาต้าปล่อยเลย
น้องก่อนว่า
แตกแตกไม่ไหวไม่ไหวมาเยอะมาก
กลางหน่อยกลางหน่อย
เดี๋ยวนะไปพาวิวอ่ะ เอ้า พาเด็กไปเลี้ยง
ป้อมอย่างเดียว ตายแล้ว โดนป้อมยิง
ล่างสามตัวจ้า
เออตอนนี้อยู่กับพี่โก้กับเจน
เข้ากลางแล้วมันเข้ากลางแล้วเข้ากลางสามตัว
ตาต้าถอย
นี่ไงมาเวทบัฟแล้ว
เรามันตกเกมแล้วแบบ มันไม่
ไปเดียวแจ้งหน่อย
ตายเนี่ย รับหน่อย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 
โอ้มันล็อกกูไอ้เหี้ย
พอแล้ว
ฮะ
เอา carry เอา carry
เป็นยังไงอ่ะทำยึดเลย มันปักแหลม
แฮร์รี่ยิงฟรี
ต้องเอา carry เมื่อกี้
เออ หลังซื้อยากันยุงมาแล้ว บางตัวก็ไปดูเลือกใครมาไม่รู้แบบ
ครับ
รถโคตรเลย
เราต้อง
โอเคครับ
เราต้อง
ตามแต่
กลางจ้า กลางหมดเลย
เอาเลยตาต้าเข้าเลย
รับแล้วรับแล้ว
และ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันติไม่มีเลย อันติใช้แล้วเชิญเขา
อุ้ย95พี่โซ่โคตรถูกอ่ะ
อืม
ลิตรละ20
เราขอบัฟฟ้าได้ไหมอะ ขอบคุณค่ะ
ทำยังไงได้ไหมผมมีโอกาส
ทำยังไงได้ไหมให้ อาเตะมีโอกาสอันติได้อะ
อ๋อตอนคอ บอกให้มันเปิดไมค์ได้ป่ะพี่เอ้ยบอกให้มันเปิดลำโพงป่ะ ตอนคอให้มันอันติอะ
ให้หมูเขาชอบได้นะ เขาบอกว่า ตอนเด็กๆเคยแอบกินเบียร์ของพ่อกาแฟดื่มของแม่
หาเตะหาเตะ
แล้ว ลองจุดบุหรี่สูบไปแต่ละควัน รสชาติของผู้ใหญ่มันขมจนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเสพติดมันมากกว่าความหวานของขนมน้ำอัดลม ทุกวันนี้ถึงได้รู้ว่า ความขมนั้น เบา บางเบาลงไปเลยเมื่อเทียบกับรสชาติของชีวิตที่ได้เจอ
ใครเขาเปิดอะไรอยู่ครับ
แบบจัด เฮ้ย
หาเตะอันติไม่ได้ว่ะ
เออ เฮ้ยจำว่าเขาได้ไหนนะ
โทษนะคะ
ภาพเสียนะฮะภาพเสียภาพเสีย
มันโดนทีละตัวไง
ไม่มาของเนี่ย
กลาง ไปเองก็ได้
นอกเดี๋ยวพี่เองก็ได้ อยู่กับเพื่อนเลย
เราได้คิวเยอะแต่ ป้อมน้อย มันเน้นป้อม
เพื่อนเพื่อนบัฟบัฟบัฟใจเย็นเรียบร้อย
มันเน้น
โอ้โหแล้วเบิร์ดลิเตอร์โคตรแรงเลย สวนเลยจ้า สวนเลยสวนเลย เอาได้เอาได้เอาได้สวย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ฮัลโหลเธอ
ได้เหรอได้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 
แบตเขาเหลือสี่แล้วอ่ะแต่เขาคือบ้านเขาโทรมา
ได้
อย่าเพิ่งนอนนะ เดี๋ยว
เกิดแล้ว
อุ้ยเราเก่งว่ะ
ไว้เลย
ชมตัวเอง ชมตัวเองก็ได้ด้วย
เปล่าทีมมันเกิดแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พ่อชื่อชื่ออะไร
M1อะไรทุกอย่าง
อาเตะได้ไหมนะ
มันเอาคองมันเอาคองมันเอาคอง
เราพี่หลุดอยู่เอาไงดี ไอเตะช่วยหน่อยเว้ย สวย
โอ้ย
ไป
เออ
กำลังขึ้นไปครับ
ปล่อยเลยป้อมบนอะ
โอ้โห แทงลงมาหน่อย คอเลย รูดแล้วคอเลย คอแล้วน่ะ
พอแล้ว
ไม่ฟาร์ม
พอแล้ว พิกเตอร์ พิกเตอร์อยู่นี่ นี่นี่โดนล็อกแล้วเอาเลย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 ได้ได้ได้
อาเตะโดนอาเตะโดน
เทลแอบลอยบัฟ นี่สามตัวนะ
มานี่ก่อนนี่ก่อน
โอเค ตะโก้ยืนให้หน่อยนะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เนี่ยมาเอา เรียบร้อย
ถอยเลย ดันคีขึ้นในสูง เอามังกรปะวะ
ตาม เออ
เอาไม่ได้วะ
<laughs> แพ้เอาวะเนี่ย
เทลตายเทลตายหนึ่ง เทลตายหนึ่ง
เพื่อนยื้อไว้เพื่อนยื้อไว้ อุ้ย อุ้ย
สวยจ้าไฮเตะอื้อหือ ใครเกิดแล้วมั้งอ่ะ มีนาไปเลยมีนาเลย ลามแล้วซาต้าลามแล้ว ไอ้ยอันนี้ มังกร ซาต้าแรงจัด
อยู่แล้วอะค่ะ
นี่ เตะเอง
เดี๋ยวยังตีจ้า
ไปดีกว่าค่ะถอย ยาว
หมดแล้วอีกแล้ว
อารามหมดล็อกแล้วอารามล็อกไปแล้ว
ๆอื้อหือ
หายหมดเลย เรียบร้อยไม่นะ พวกตีป้อมไม่สนโลกเลยนะ
แพ้เลยอ่ะ
แง่